อ่ะเธอทำอะไรอยู่นะ เขาไม่ได้ขโมยอะไรไปนะ เขาแค่เอาไปเฉยๆ ด้วยตัวเองเหรอ อ่า ถ้าในสถานการณ์แบบนั้น เรามาเริ่มการฝึกพิเศษด้วยกันเถอะนะ เธอสามารถเรียนรู้จากสีหน้าของฉันได้ เอานะ อ่ะ ลองเลียนแบบเขาดูสิ อ๋อ แล้วก็ห้ามใช้หน้ากากด้วยนะ โอเคไหม เออ นั่นค่อนข้างดูน่าขนลุกเลย เฮ้ย <laughs> นี่ขนาดเธอกำลังโกรธอยู่เธอก็ไม่ได้โกรธเลยสักนิด หนูกลับมาแล้วค่ะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องกังวลไปนะ เธอต้องอยู่ใกล้ๆ เพื่อที่เธอจะได้ซึมซับสีหน้าของฉันยังไงล่ะ โอเค งั้นมาให้บททดสอบเธอกัน เขาจะบอกอารมณ์อะไรสักอย่างแล้วเธอก็ลองทำสีหน้าตามให้ถูกนะ งั้นเอาเถอะนะ ในสถานการณ์ที่ มีคนทำหน้ากากใหม่ให้ฉันด้วยล่ะ แต่ว่ามันไม่มีรสนิยมเลย แล้วเอาตามตรงนะ มันน่าอายนิดหน่อยที่ต้องใส่มันน่ะ เอาหน้าเดี๋ยวเข้า <laughs> บอกฮู้สิก็แค่พูดไปเพราะว่ามันน่าสนุกดีน่ะ อ่าอ่าดูสิเขาแค่รอเล่นเอง อ่า พี่จ๋า สนุกค่ะ พี่จ๋าแล้วก็นะอ่า เธอคือโคโคโร่จังค่ะ เธอคือเพื่อนใหม่ของหนู หนูกำลังช่วยเธอในการเรียนการแสดงสีหน้าอยู่ นี่พี่คะ โคโคโร่จังเธอเป็นของหนูนะ พี่อย่ามาขโมยเธอไปจากหนูสิ <laughs> ไม่ ปกติแล้วไม่มีใครเข้าใจนั่นหรอกนะ พี่จ๋าน่ะสามารถอ่านหัวใจผู้คนได้น่ะ เข้าใจไหม เขาทำไม่ได้หรอกนะ ฉันปิดพลังนั่นไปแล้วน่ะ เธอไม่ชอบหล่อนเหรอ พี่สาวน่ะ เข้าใจแล้วล่ะ นั่นเยี่ยมไปเลย เอ๊ะ แค่อยากถามน่ะ อืม ไม่ใช่ว่านั่นเป็นสีหน้าปกติเหรอ เขาไม่เข้าใจเลยสักนิดถ้าเธออธิบายแบบนั้นน่ะ เฮ้ย ไปกันเถอะโคโคโร่จัง <laughs> เอ๊ะ หายไปไหนน่ะ เออรินออคุ อะ อี อา อา โคโคโร่จัง สีหน้านั่นมันประเภทไหนล่ะนั่น นี่เธอสามารถเข้าใจอารมณ์ที่เฉพาะเจาะจงขนาดนั้นได้แล้วสินะนั่นเยี่ยมไปเลย เอ๊ะ นี่อยากไปที่เมืองหลวงเก่าไหม ใช่แล้วล่ะ มันเป็นเมืองที่ยากที่ใช้ชีวิตด้านใต้นี้สร้างไว้น่ะ ที่นั่นมีโยไคในร้านค้าอยู่ทุกประเภทเลยล่ะ เพราะงั้นมันเลยสนุกจริงๆ โอเค ถ้าเธอออกตรงไปจากวัง แล้วแถวนั้นมันจะมีต้นไม้ตายใหญ่ๆเรียงกันอยู่นะ ฉันจะไปเจอเธอที่นั่นในอีกหนึ่งชั่วโมง โอเค เอ๊ะ แต่ว่า เออ เออ แต่ว่า เออ มันคือเดทแรกของพวกเรารู้ไหม มันจะไม่สนุกเอาถ้าพวกเราไปด้วยกันเลยนะ เออ เออ เพราะงั้น เธอออกไปก่อนเลย แล้วรอฉันอยู่ตรงนั้นนะ โอเค ผู้หญิงน่าจะไม่ต้องมีเวลาเตรียมตัวอยู่แล้ว โคโคโร่จัง <laughs> ฉันดูเป็นยังไงบ้าง เอ๊ะ ทำไมเธอถึงใส่หน้ากากนั่นน่ะ มีปัญหาอะไรเหรอ มีอะไรเกิดขึ้นกัน เอ๊ะ ว้า เธออายออกมาได้แล้วสินะ เธอน่ารักจัง ฉันแค่เดินเข้ามาตรงๆนะ เธอรู้ไหม เธอเมออยู่ในไม่ทันสังเกตน่ะโคโคโร่จัง ไงก็ตาม เราไปกันเถอะ <laughs> อืม อะ <laughs> อ่า มาสนุกใช่ไหมล่ะ <laughs> เราไปที่ไหนต่อกันดีนะ ไม่ ไม่เป็นไรหรอกนะ อะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ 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 ฮะ พวกแกต้องชดใช้ กล้าดียังไงมารบกวนการเด็กของพ เราฮะ เออ เออเออ บางครั้งน่ะ โยไค ที่อาศัยอยู่ใต้พื้นดินนั้น เกลียดวังวิญญาณพิภพ ยังไงซะ การที่อ่านใจเธอได้มัน น่าขยะแขยงใช่ไหมล่ะ แค่อาศัยอยู่ที่เดียวกัน ก็พอแล้วที่จะทำให้คนพวกนั้นปฏิบัติพวกเราเหมือนกัน เธอคิดเหรอโคโคโรจัง ว่าคนแบบนั้นน่ะจะสนใจว่าใครดีหรือแย่น่ะ นะ เขาก็ปิดหัวใจของเขาเอง สำหรับคนพวกนั้นน่ะ มันก็น่ารังเกียจพอแล้ว สักวันหนึ่ง เธอก็คงตัดสินใจที่จะนำพลังของเธอคืนในฐานะของสตูดิ <laughs> ฉันไม่อยากจะโดนเกลียด ฉันตั้งใจปิดดวงตานี้ เพื่อทุกคนจะได้รักฉัน แต่ว่า แต่ว่า มัน มันก็ไร้ค่า โคโคโรจัง อรุณสวัสดิ์โคโคโรจัง อรุณสวัสดิ์ นี่เป็นอะไรไป ทำไมทำหน้าอมทุกข์อย่างนั้นน่ะ เขาอยากเห็นหน้าเธอเขินอีกรอบนะโคโคโรจัง โคโคโรจัง ทำไมจะไม่ล่ะ เธอพูดถึงเรื่องอะไรน่ะ หืม เอ๊ะ เออ เออเออ เออเออ เออมัน มัน บ้าบ้าโคโคโรจังคนบ้า ทำไมถึงกล้าพูดแบบนั้นนะ เกลียดฉันเกลียดเธอที่สุดเลย อี โคโคโรจังคนบ้า ช่างมันเถอะ ยังไงฉันก็ชินกับมันไปแล้วล่ะ ฉันหมายถึง นี่คือวิธีที่มันหายไปเสมอ แต่ว่าทำไม ฉันถึงหยุดน้ำตาวันนี้ไม่ได้สักที หืม พวกแกคือใคร ก็ได้ อยากไฟก็เชิญ วันนี้ฉันอารมณ์เสียอยู่พอดี ถ้าตายขึ้นมาก็อย่ามาร้องแล้วกัน เอ๊ะเอ๊ะฮะอะฮะอะ มา มา ไม่หยุดนะ ช่วยฉันด้วยก็ขอร้องจัง ฮะ มา ไม่ ฉันคือคนที่วิ่งออกมาโดยที่ไม่ฟังเธอเลย โคโคโร่จัง หน้ากากแห่งความหวังที่เขาเอามา มันสูญเสียพลังมาอย่างสมบูรณ์แล้วล่ะ แล้วฉันก็จะกลับไปเป็นคนเดิม เหมือนกับที่ฉันเคยเป็นมาก่อน หัวใจของฉันปิดลง ไม่รับรู้ใครเลย ฝึกพิเศษของเธอจบลงแล้วล่ะ โอเคไหม เธอเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกแบบสมบูรณ์แล้วสินะโคโคโร่จัง ถ้าเธอยังอยู่แถวนี้อีก ฉันมั่นใจ ฉันจะลากเธอกลับลงไปกับฉัน เพราะฉะนั้น ปกป้องฉันเหรอ แม้เธอจะทำอย่างนั้น แม้ว่าเธอจะอยู่เคียงข้างฉัน ความรู้สึกพวกนั้นน่ะ ไม่ได้ทำให้ฉันมีความสุขเลยสักนิด แต่ แต่ว่า เธอไม่มีหัวใจ ฉันก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ถึงใครได้ ฉันชอบเธอไม่ได้ ฉันเกลียดเธอไม่ได้ ฉันรักเธอไม่ได้ แม้แต่ ความรู้สึกของเธอสุดท้ายมันก็จะหายไป ฮะ จ้า ฉันมีความสุขจัง ช่วย อยู่เคียงข้างฉันตลอดไปเลยนะ รักฉันตลอดไป ฉัน หวังว่า หัวใจของเธอ จะเติมเต็มหัวใจที่ปิดลงของฉัน ตลอดไป